นำ
อืม
เอาไปสอนขวัญ
อืม
โอ้ยกูบ่เกียกูเจ็บกระดูก
ไป มาพี่เชื่อเลยถอดเสื้อตัวนึง
ไปตัวไหน
แกไปเอามามองเลยให้โลเขานั่น
ตรงไหนวะ นี่วะ
อยู่ในห้องข้าบอยเดี๋ยว
มึงเล่นหลายบอลบอกกล้วยเอ้ยบอกกูเสียเบิด
เนี่ยอยู่โตสนุกมองนี้ ย่างไปในห้องยานั่น
ตัวพี่พี่บ่
พี่ เวลากันมาเขาเอาลูกไป คือมาหน้าว่าสันหมามันคือหมานี่ลูกหัวมันครับ
โอ้ยขึ้นไปเด้อ
แม่นครับ ครับเวลาเกินมา
ก็สิอัดดับกินเท่านั้นบ่
แม่นครับมือข้างเดียวขาข้าง
เท่
นี่นะสปริงโตคือเขินมอไซค์นะครับหนึ่งสองสาม
สิครับ
แม่นครับ พี่มือ คือมือพี่จับบังเหียนไว้
อืม
ขาอยู่ในระยะซ้ำครับซ้ำก้อย
อืม
ตัวนี้คือพร้อมตก
อืม
สมมติพี่เอาขาไปสีก็ได้
หลอก
มันจะลอกมันจะลากพี่ไปแบบเฉลิมพล
บอก <laughs> อย่าสัตว์
เอาอีกทีครับเวลาคืออันตรายคือกันนะคือซ้ำ คือพร้อมตก
อืมเข้าใจ
คือพร้อมตก
อืม
สองข้างสองข้าง พี่ยืนมั้ง ยืนแล้วครับยืนตรงเลยยืนตรงนี้อันนี้คือการยืน
อืม
นั่งลงครับ พี่ต้องเหยียดขาเบิ้ง พอดีบ่ สั่นบ่ยาวบ่
พอดี ตรงนี้
พอดีเนาะ
ครับ
พี่จับมันสิ
รถไทยภาพนิ่งไว้นะเว้ย
อย่าเพิ่งถ่ายตอนนี้ก็ได้เดี๋ยวให้เป็นก่อนถึงถ่ายถึงโผล่ พี่ใส่เลย พี่จับขา นี่คือบังเหียน
อืม
สายบังเหียน เราจะควบคุมมาแต่คือตัวนี้
อืม
คือมาสิพี่ไปย่อมาเพื่อตกชนะ ครับ
ถ้าต้องดึงขึ้นพี่
นี่เจ็บครับเจ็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 บขึ้นมาไม่หย่อนมากไม่ตึงมากคือเขาขอเขาอย่างเจ็บเขาไม่อีกครับเจ็บจะซ้ำ น้ำหนักอยู่ขาพี่เห็นทามากบ่
อืม
น้ำหนักอยู่ขาพี่นี่คือ40คนนี่ 60 40% อยู่ขาน้ำหนักลงนี่
อ่า อืม
อย่าย่อมาครับจับตาในไว้หลังเอาหลังตรงๆไม่เอา พี่ย้อนมือลงนิดนึง พี่จะแนมข้อมา
โอ้ตัวนี้นะ
อ่า
มันจะวิ่ง การแนมข้อมาคือจะวิ่งทันที แต่เดียวไปเอาถังของไว้ล็อก
โอ้มีสิทธิ์เอกเดียวมันเป็นลูกมือเลยเดียว
เดี๋ยวเด้อครับ
มากแห้งว่ะฮัม
หลังตรง
มากมาแห้งว่ะ
คือตอนนี้หัวใจพี่เต้นตุ๊บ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 มันคือขี้งัวเลย
อืมคิดเองคิดเอง
ผมโหวัดเลยล่ะ พี่เดี๋ยวผมลดการเต้นหัวใจพี่ก่อนน้ำหนักอยู่ขาไปนะครับเด้อ เวลามามันเดินเร็วพี่ดึงไว้ดึงยูดดึงช้าๆมั้งครับยูด
อืม
ยูดแล้วก็ตบข้อเขาดี อันนี้คือชมเขาสมมติเขาหยุด คันเขาเว่าบ่ฟังความพี่หมุน
ดึงคนเดียว
คือหมุนมาข้างหนึ่ง
อืม
บ่แม่นพวกมาไล่ข้างพี่ดึงไว้หมุนมา หมุนหมุนเจ็บพร้อมกับเจ็บเชือกเจ็บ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  หยุด
เดี๋ยว
พี่ยืนท่านี่ไว้ก่อนยัดไว้ก็ได้พี่เอาปล่อยเดินก่อน นั่งตรงครับ มองข้างหน้าบ่ต้องมองพ่อมันได้พี่บ่ต้องยานเลยพี่ส่งโต ผมจับเชือกอยู่ มันบ่พาพี่แดงแน่นอนเอาโทษครับ ปล่อยธรรมชาติเลยครับ
เป็นเรื่องว่า
แม่นครับ พี่มันโยกอยู่ธรรมชาติเลย
อยู่ข้างแม่ ยิงอยู่ที่หัวยาว
แม่นได้ครับ เบิ่งสวนเบิ่งไห้เข้าเบิ่งถึงว่ามันเป็นทางบ่ ได้เบิด เวลาเดียวมันต้องว่าตีน ขึ้นเลี้ยวสินะครับ ที่ต้องลบไปทั้งบุญเบิ้งดึงทั้งบุญน่าเกิดขึ้นเสร็จแล้วครับ น้ำหนักอยู่ขาไว้ครับ
มา
เลี้ยงนี่ครับเลี้ยงครับ
สวยลูก คนละฝั่ง
ปล่อยตัวธรรมชาติเลยครับ ปล่อยธรรมชาติเลยครับเป็นบอครับพุ่งมันจะตีบึกบึกบึกเลยครับ
ผู้โหดผู้โหดดีว่ะ
ถอย
ผู้เมาซ่าบ่วะ
ถอย ถอย
นะครับ
ถอย ไปตรง มา นี่มา
เห็นไหมครับมันไปเรื่อย
เร็ว มามามา มา ถึง
มาครับมา
เอามา
ยุดดึงเขาครับดึงเขาดู
ลงมา เร็ว
ก็เขาดี เราไม่ให้เราดี ดึงเขาไหมครับดูฮีโร่ยุด
มานี่มา
เดินเดินเขา
ขึ้นเลย ขึ้นได้จับขามันสูง
คู่คนครับ มาตัวนี้ผู้แห้งเลยเป็นบ้าคู่ฝึก นะครับเวลาเกินเขาดัน การเกินเขาต้องโน้มตัวไปข้างหน้า โน้มตัวซอยมานะครับโน้มตัว
อืม
ดูสั่งอยู่ดูว่าครับ
หยุด
เวลาเขาลงคันแท่หน้ามาได้นี่ ที่เหยียดขาเหยียดทั้งสิ่งซองสองขางเลยเด้อ เหยียดขาครับดึงมาไว้น้ำ
นี่มา
แล้วก็กลับมาที่เดิม เห็นไหมครับโอเควะ
เห็นว่าหลัน โอเคบ่ครับ
น้ำหนักอยู่ขาไว้ครับ
โอ้มาดีเว้ยนายตัวยังรอเว้ย มาแข่งมาไหนซื้อมาจากตัวอะไรยัง
เอา
ซื้อมาแล้วบ่
บอกกี่แค่พอ
ญี่ปุ่นครับ
ขาคือขา
ว้า ตัวนี้ไงรอ
ลองแลนน้ำฮีโร่เด้อ
น้ำหนักอยู่ขาครับพี่ไม่ต้องกลัวพวกอยู่
เสียน้ำแม่ง
พี่ว่าจะไม่เอาไม่เอา ได้ เยี่ยมมากครับ เก็บเชือกครับเก็บเชือก สั่งหยุด
หยุด
ตกคอเขาครับอี เจ้ยไปลงเท่า มาสิเหยียบตีน
เดี๋ยวผมจูงไหนกันเลย ให้ผมจูงบ่
บัวคนสิตก เอาลงเท่ามา
ให้ผมว่า